สพฐ.ร่วมประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา คอนเน็กซ์ อี ดี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรี ดร.ธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วย ดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญจรัตถำรง ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา คอนเน็กซ์ อี ดี พร้อมผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมแสดงวิสัยทัศน์และความร่วมมือของภาครัฐในการขับเคลื่อนการศึกษา รองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานายสุประชัย เจียรวนนท์ ประธานกรรมการมูลนิธิ รวมถึงผู้แทนองค์กรภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมกำแหงพระรางกูล อาคาร ห้าสิบหก ปี ชั้น สาม สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบกล่าวว่าในนามของกระทรวงศึกษาธิการ ต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากทางภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยสู่ความยั่งยืน ลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาคุณภาพคนและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้มีการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา การลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เราก็มีการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันและมีการขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้ร่วมมือกับกองทุนในการดำเนินการให้ เก้าพันสามร้อย กว่าโรงเรียนได้รับการปรับปรุงห้องน้ำให้ดีขึ้น โดยกระทรวงศึกษาธิการจะดำเนินการทุกโครงการอย่างเต็มความสามารถ จึงขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี เพื่อยกระดับการศึกษาของไทยในภาพรวมต่อไป ด้านนายสุประชัย เจียรวนนท์ ประธานกรรมการมูลนิธิกล่าวว่า เราจะได้มีโอกาสได้รับความคิดเห็นคำแนะนำจากท่านรัฐมนตรี ตลอดจนผู้นำภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาให้ดีขึ้น โดยมี คอนเน็กซ์ อี ดี เป็นส่วนหนึ่ง จะช่วยทำให้โรงเรียนในลักษณะที่เป็นต้นแบบความร่วมมือที่เกิดขึ้นจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จต่อไป